โอ้ มันเทศญี่ปุ่น โอ้ย สวนหลังจากฝนตกค่ะ เบิ่ง หลังจากฝนตก ดอกไม้ ผักก็พากันสดชื่น เพราะว่าเขาบ่ได้ฝนมาโดนแล้ว อันนี้พริกรุ่นที่สอง กะเพราแมงลัก งามงามเกิดเอง ผักทุกชนิดได้น้ำเขาก็สิสดชื่น เบิ่ง สดชื่นหลาย บักเขือเล็มใบออกให้ บักเขือเปราะ ดกดก ได้กินตลอด อันนี้ก็ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนา งามขนาด อวบอวบ ฝนตก หลังจากที่ฝนบ่ตกมา 3-4 เดือน อันนี้เป็นมื้อที่สองนะคะ ที่เขาตก ต้นไม้ก็ได้สดชื่นกันเป็นแถวๆ ดีใจ แตงไทยเครือนี่ข้างนี่ฮากเน่า อาจจะอยู่ใกล้สปริงเกอร์ หรือว่าถูกหนอนเจาะฮากนะคะ อันนี้ สดชื่น สดชื่นค่ะ เบิ่ง ต้นไม้ใบหญ้า อันนี้ก็มันเทศญี่ปุ่นเอามาใส่ไว้ งาม ทุกอย่างกลับมาเบิ่งมีชีวิตชีวาอีกรอบค่ะ หลังจากฝนตกให้สองมื้อ โอ้ ดีใจหลายค่ะ ลูกพลับต้องเอาถุงห่อไว้ค่ะ เพราะว่าแมง บ่รู้ว่าแมงอันอิหยังมากิน อาจสิเป็นกระรอก หื้อหนู หื้อนก หื้อพอสซัมก็บ่รู้ อันไหนที่ปีนขึ้นได้มันก็สิกินนะคะ เอาถุงห่อไว้เมื่อวานนี่ นี่ผักอีตู่นะคะ แมงลักต้นเดียวเกิดเองจากเม็ดที่ร่วงจากปีที่แล้ว งามขนาด ต้นบักใหญ่ แม่นแต่เด็ด แม่นแต่แตกพุ่ม นี่ก็บักฮุ่งอีหล่าปลูก น้องแตงปลูกเด้อค่ะ ฝนหยุดตกแล้วลูก ต้นบักฮุ่งอีหล่าปลูก <laughs> คงสิบ่ทันหนาว หนาวมากคงตายเบิด โอ้ฝนหายแล้วลูกฝนเศร้าตกแล้ว อันนี้ก็ผักกะเพรานะผักกะเพรามีหลายหลายเต็มสวนอยู่มันเกิดเองจากเม็ดที่ร่วงเนาะค่ะ นี่บักทั่ว บักทั่วอีหลา ได้กินแล้วค่ะงามหลายบักทั่ว ยังหวานพันเนี่ย ฝนตกอยู่เช้าตกแล้ว